วันนี้ไอพาทุกคนมาพักที่ Capella Bangkok นะคะ ห้อง Veranda King ที่นี่คือแค่เข้ามาก็ประทับใจแล้ว ลงจากรถมาจำชื่อได้เลย ไม่รู้เขารู้ได้ไง แต่เขาแอบถามเราแหละว่าเราจะมากี่โมง
เอาละค่ะ เดี๋ยวไอซ์มาสรุปค่าใช้จ่ายให้จริงๆ ยังไม่ได้ลงไปเช็คนะ แต่เอาคร่าวๆก่อนแล้วกัน คือห้องพักที่เนี่ยค่ะ ในหน้าเว็บไซต์เขาจะอยู่ที่ประมาณ เขียนประมาณ 27,000 plus ไอจำไม่ค่อยได้ 27,000 เช็คอินเวลาไหนก็ได้แล้วเช็คเอาท์2 ทุ่ม คือมันโหดตรงนี้ <laughs> แล้วที่มันดีกว่าก็คือ breakfast ของที่เนี่ยค่ะ เราเลือกได้ว่าจะให้เอาขึ้นมาบนห้อง หรือว่าจะลงไปข้างล่าง ซึ่งไอว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์คนตื่นสายแบบไอมากไอไม่ชอบลงไปกินข้าวข้างล่างเลย การมีแบบ breakfast in room นี่เป็นอะไรที่แบบชอบมากจริง ๆ อันนี้แบบให้คะแนนเขาเลยเราชอบมาก แล้วเขาก็จะแบบมาเสิร์ฟเป็นแบบเป็นรถเข็นน่ะเหมือนแบบโต๊ะรถเข็นแล้วก็วางให้จัดมาให้ที่นี่คืออาหารจัดสวยมากนะคะทุกคน ส่วน มาที่เรื่องของห้องกันดีกว่าว่าดีเบอร์ไหนหรืออะไรยังไงนะ คือไอ ให้คะแนนเต็ม10เลยนะไอชอบมากสำหรับ ระบบของเขาที่เป็นระบบไฟฟ้าคือทุกอย่าง control ด้วยแท็บเล็ตคือจริงๆเราสามารถสั่งอาหารผ่านแท็บเล็ตได้เลยไม่ต้องยกหูโทรศัพท์ เราเลือกเมนูตุ๊ดๆๆไปเลยแล้วคือที่นี่บริการเร็ว แม่บ้านก็เข้ามาทำวันละ2รอบ คือสะอาดดีแล้วก็มารยาทดีมากๆ คือวิวนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของจากุซี่แล้วก็จะเดินขึ้นไปได้แบบนี้เลย มีอะไรที่ไอชอบอีก อ๋อ ม่านที่นี่อะค่ะ เป็นแบบระบบไฟฟ้านะ เราก็กดแบบตรงหัวนอนได้เลย แล้วก็มันก็จะวืบขึ้นวืบลงได้เองในห้องน้ำก็เช่นกันนะคะ ปรับได้หมดเลย จากุซี่ที่นี่ก็สวยดีนะคะ น่ารักดี นั่งสบายแล้วก็ลมโกกตลอดทั้งคืน แล้วก็เนี่ยเป็นครั้งแรกที่เที่ยวในกรุงเทพแล้วรู้สึกว่าเหมือนไปเที่ยวต่างจังหวัดเหมือนได้ผ่อนคลายจริงๆ คือถ้าใครไม่มีเวลาจะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดไอ้ว่ามาที่นี่สักหนึ่งคืนก็คือเป็นอะไรที่ refresh ได้ดีจริงๆนะ คือไอ้จริงๆไอ้มาถ่ายงานด้วยแหละ หลักๆแล้วจริงๆมาถ่ายงานแล้วนอกนั้นก็คือมาพัก คือแต่จองที่เนี่ยสนอง need ตัวเอง <laughs> อยากมา มีอะไรอีก ไม่มีอะไรจะติชมเลยค่ะ ก็จะประมาณเท่านี้แหละที่ต้องใช้จ่ายใน 32,000 อยู่ในนั้นแหละ ไม่ได้ใช้อะไรเพิ่ม คือเราอยากใช้เครดิตอะไรก็ดูรายการเอาว่าจะเอาเท่าไหร่ก็คือ control ได้อยู่ใน 32,000 เลย จริงๆของไอซ์น่าจะเกินพอลงไปอีกเพราะว่ามีแบบสั่ง เมนูนอกเหนือจากแบบในนั้นออกมาอะไรเงี้ยน่าจะเกินอยู่นิดหน่อย
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะทุกคน มาถึงไอขอกดซะหน่อยชอบมากม่านห้องนี้ ไม่ต้องเดินไปเปิดเองนะคะ ส่วนกาแฟก็ไม่สั่งนะคะ มันจริงๆมีให้ใน breakfast แต่ว่าอยากทำเองเดี๋ยวไม่ได้ฟิล <laughs> ตลก แล้วก็ไม่กินกาแฟด้วยนะ ถ่ายลงคอนเทนต์เฉยๆ <laughs> ตลกจริงๆ
กดไหน
มีข้อดีอย่างหนึ่งของที่นี่นะคะ คือไอชอบการไม่มีการโทรเข้ามาในห้องไม่มีเสียงรบกวนใดๆเลยนะคะ แบบถ้าเราแบบแจ้งอะไรไว้ก็คือจะไว้อย่างนั้นเลย เขาจะไม่โทรมาตามนั่นนู่นนี่นั่นไอชอบมากชอบความสงบ ส่วนตอนเช้าเนี่ยเราก็สั่งอาหารอันนี้ด้วยแท็บเล็ตแล้วก็เลือกเอาเลย ไม่ต้องโทรไปสั่งไม่ต้องคุยเลย สบายมาก อันนี้ก็มารีวิวของที่เขาให้มากันนะคะ หวีก็ทำมาแบบดีจริงๆ แต่ว่าเพิ่งมาเห็นนะ <laughs> ใช้ของตัวเอง <laughs> นะ แล้วก็เขาให้มาครบมากเลย มีแปรงสีฟัน ยาสีฟัน แล้วก็อะไรอ่ะ มีอะไรมีเอาไว้ที่โกนขนด้วยนะ เผื่อใครอยากใช้ มีตะไบเล็บด้วย อันนี้ดีมากเวลาไปต่างจังหวัด คือสำหรับไอคือตะไบเล็บคือสำคัญ เพราะเวลาไปต่างจังหวัด อยู่ๆเล็บก็ชอบหัก อยู่ๆเล็บก็ชอบแบบขาดอ่ะ มีไว้ก็คือดีจริงๆ อยากจะแบบอยากบอกมากชอบมาก คือชอบ นี่ยาสีฟันยี่ห้อนี้ แล้วคือแปรงฟันเป็นแบบนี้ แล้วมันไม่ใช่แบบแข็งๆนะทุกคน มันเป็นแบบนิ่มๆ บางโรงแรมที่ให้ไปมันจะแบบแข็งมาก แต่โรงแรมเนี้ยนุ่ม นุ่มอยู่อ่ะ ไม่ได้แบบ ทำลายเคลือบฟันเรา นี่ก็มีให้ทั้งหมด2เซตนะคะ แล้วก็มี shaving kit นะคะ ก็จะมีตัวโกนหนวดด้วย แล้วก็เหมือนมีโฟมด้วยนะที่ไอเห็น นะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น โหเลอะมาก อันนี้ยังไม่ได้แกะเลย ไอ้ยังไม่ได้ใช้อะไรมันคืออะไรอะ แกะก่อนนะ ตอนแรกนึกว่าอะไร อันนี้อะไรอะ <laughs> ผ้าคลุมผมแบบลายไทยมาก เอ้ยน่ารักว่ะ น่ารักมากเลยที่นี่ เป็นผ้าคลุมผมลายนี้ ส่วนนี้จะเป็นตัวเกลือ ไอ้ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน อยู่ในนี้ เอาเป็นว่าใครมาดูเอาเองแล้วกันนะ มันเป็นเกลือยังไง แล้วก็มีตัวขัดตัวนี้ให้ด้วย นี่ ดีมากเลย
ส่วนนี้จะเป็น snack นะคะ สั่งมากินระหว่างถ่ายงาน แล้วเดี๋ยวมาสรุปคร่าวๆให้ฟังอีก
ลืมบอกค่ะ ห้องที่พักเป็นห้อง วิรันดา คิง มันจะอย่าสับสนระหว่างวิรันดาสูตรนะ ไอห้องนั้นอะอยู่ที่ประมาณ 60,000 กว่าบาท แต่ตอนที่อ่านอยู่ในหนังสือพิมพ์เหมือนเขาจะมีโปรโมชั่น something ราคา 73,000 มั้ง แต่ว่าได้ฟรีอีก1คืน บวกมาอีกนิดนึงนะ ถ้าใครแบบ เงินถึงก็มาเลย <laughs> แต่ไอ้เอาแค่นี้ก่อนละกันนะคะ ราคานี่แรงเหมือนกัน แต่ว่าชอบอ่ะ ก็ เสียไปราคานี้ก็รู้สึก คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ ชอบดูก็จะมีเหมือนแบบไปเดิน museum น่าจะเป็นอันข้างๆที่ไปเดินของ Four Seasons หรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจ แล้วก็มีกิจกรรม painting แล้วก็มีโยคะใครที่ทำได้ สระว่ายน้ำที่นี่ก็เปิดแล้ว แต่เขาจำกัดให้ 6 คนต่อ 1 สระว่ายน้ำเท่านั้น ก็คือฟิตเนสปิดค่ะ ไม่มีอะไรแล้ว ไอ้ว่าไอ้พูดครบถ้วน
ถ้าไม่มีเหลือก็เดี๋ยว voice over ลงให้แล้วกัน วันนี้ไปแล้วบาย
กลับบ้านหน่อยจ้า take away หน่อย จะเป็นตัว Liguria Vermentino อ่ะ2,800บวกบวก ใช่ที่สอง